มื้อนี้เอื้อยสิพาเฮ็ดน้ำพริกบักขามน้อย ฟังแล้วบ่เป็นตาเข้ากันแม่นบ่ เอื้อยก็คิดว่ามันบ่เป็นตาแซ่บดอก แต่ว่าเคยกินอยู่เทื่อนึง มันก็แซ่บอยู่เด้อ ช่วงนี้บักขามน้อยส่ำนี้ล่ะกำลังออก กำลังพอดีเลย กินส้มก็ได้ เฮ็ดน้ำพริกก็ดี เด็ดแล้วก็เอามาล้างให้สะอาดจ้า แล้วเอามาเฮ็ดเป็นขอลอแคแลแบบนี้ เพื่อบัดยามเฮาตำมันสิได้ตำง่ายขึ้นจ้า บ่มีอิหยังดอก บัดยามเฮาตำเฮาก็ใส่เกลือลงไปจักหน่อย เพื่อให้บักขามเพิ่นบ่ดำเนาะ ตำให้แหลกเลยจ้าบัดนี้ ตำแล้วก็ใส่บักพริกลงไปตำตื่มอีก สิบห้า หน่วย แล้วแต่มักเด้ออันนี้ หอมกระเทียมใส่ลงไปตำไปจ้า พอตำเพิ่นเข้ากันดีแล้วก็ใส่กะปิไปสองช้อน แต่ถ้ากะปิไผเค็มก็ใส่ช้อนเดียวก็พอเด้อ น้ำมันหมูสับผัดใส่กันจ้า จนว่าหมูเกือบสิสุกพู้นละ เฮาก็จั่งเอาอันบักขามกับพริกหั้นที่เฮาตำไว้หั้นใส่ลงไปจ้า บัดนี้เฮาก็ผัดเพิ่นไป ผัดไปทีแรกเพิ่นก็สิมีน้ำออกมาหลายแหน่ เฮาสิผัดจนว่าเพิ่นแห้งพู้นละจ้า ปรุงรสด้วยน้ำตาลบักพร้าว น้ำปลา แล้วก็เกลือเล็กน้อย เกลือนี่ครึ่งช้อนชาก็พอ แล้วก็ทำการผัดโคเลโคเลลงไปจ้า จนน้ำตาลละลาย จนว่าเครื่องปอกเครื่องปรุงนี่เพิ่นเข้ากันพู้นละ แล้วก็แห้งนำ จั่งใส่บักพริกลูกโดดลงไป ส่ำนี้ก็เรียบร้อยแล้ว น้ำพริกบักขามอ่อน กินกับไข่ต้มผักสดก็สุดยอดเท่านั้นล่ะ แล้วก็ไปซวบกันเลย
ใส่เข้าไปโปะ โปะ ผักบุ้งดอง เปรี้ยวหวาน เผ็ดนิดๆ กับผักบุ้งดอง
แซ่บหลาย อร่อย very good.